เวลาเขาสุขเขาขอบคุณอัลลอฮ์เขาก็ได้ดี เวลาเขาทุกข์เขาซอบัตเขาก็ได้ดี นะตกลงว่าไม่ว่าทุกข์หรือสุขเขาก็ได้ดีทั้งคู่ นะ อะไรก็จะทำลายชีวิตของเขาไม่ได้ และสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์จะบอกว่าวะบัชชีริซอบิรีนจงอดทน แล้วเราจะได้พบกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ยิ่งใกล้ชิดอัลลอฮ์ตะอาลามากแค่ไหน ยิ่งผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาแค่ไหนบททดสอบ มันก็มีมากแค่นั้น เพื่อยืนยัน การศรัทธาเราที่มีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่าจริงหรือไม่ เพราะทั้งนี้โดยปกตินิสัยของมนุษย์นั้น จะขอบคุณอัลลอฮ์ในตอนที่มีความสุข ตอนได้ดีแต่เวลาทุกข์ก็ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตีโพยตีพายลืมนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือบททดสอบ นะ ดังนั้นเองชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าใครก็ตาม วันหนึ่งบางทีเช้าก็มีความสุข เวลาตกเย็นก็ทุกข์อีกแล้ว เพียงแค่คนใกล้ตัวของเราเนี่ยเมียเรา ผัวเราลูกเราหรือหลานเราเนี่ย ตอนเช้านี่โอ้โหแต่งตัวหาอาหารให้มันเนี่ยเรามีความสุข นั่งรถส่งมันไปเรียน เรามีความสุขเหลือเกินตกบ่ายมาครูโทรมาว่าเอ้า ไปเกเรเกตุงแล้วปัญหาเกิดอีกแล้วนะ ก็ให้เรามองว่านี่ก็คือหนึ่งจากบททดสอบ เมียเราก็เหมือนกันกับผัวเราก็เหมือนกัน นะ เวลาตอนเช้ามันก็ยิ้ม หากับข้าวทำกับข้าวอุ่นกับข้าวเข้าไมโครเวฟอย่างดีนะ เวลาตกเย็นอ้าวทำไมหน้าเปลี่ยนล่ะนะ ตอนเช้าน่ะหน้าหวานนะเวลาตอนเย็นเอ๊ะ หน้าเหมือนไปกิน มาดันเปรี้ยวมาจากไหนนะเอ๊ะมันไม่เหมือนเดิมนี่มันยังไง เวลาทักหน่อยโอ้โหฟึดฟัดเลยมันมีอาการ นี่คือคน และเราทุกคนต้องเจอ และให้เรานึกว่านั่นคือหนึ่งจากบททดสอบอัลลอฮฺตะอาลา นะ และอัลลอฮ์ก็บอกในกุรอานแล้วอัลลอฮ์สร้างเราเนี่ยอัลลอฮ์รู้ และก็อัลลอฮ์ก็บอกด้วยนะในอัลกุรอาน อัซวายุกุม วะเอาลาดุกุมฟิตนะตุนลูกเมียของพวกท่านนะคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะ ลูกเมียของท่านนะคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนกระทั่งหะดีษนบีบอกว่าใกล้วันกิยามัตนะชายคนหนึ่ง จะทิ้งศาสนา เพราะเมียของเขา จะเสียคนเพราะผัวเพราะเมียเมียจะเสียคนเพราะผัวผัวจะเสียคนเพราะเมีย ใกล้วันกิยามะฮ์นบีก็พูดอีกว่า ลูกจะเสียคนเพราะพ่อแม่ และนบีพูดออกอีกว่าและพ่อแม่จะเสียคนเพราะลูกอีกยอมทิ้งศาสนา นะ เพื่อลูกเพื่อเมียของเรา นี่ใกล้วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นอย่างนั้น แล้วเราหันกลับมาดูพิจารณาครอบครัวของเราหรือตัวเราเนี่ยในฐานะตำแหน่งของความเป็นผัวจริงหรือเปล่า เราก็ทำมาหากินเนี่ย บางครั้งต้องยอมทิ้งละหมาดนะ เพราะถ้ากลับไปแล้วไม่มีตังค์นี่คนที่บ้านมันรออยู่ถ้าหากว่าไม่มีตังค์ให้มันเนี่ยล้มขึ้นเลยทีเดียวเสียงปิดปาดเลยทีเดียวเอาแล้วเราก็ต้องยอม ขับวินขับอะไรก็ ต้องเอาให้ได้ ตามอะไร ตามเป้าที่ประสงค์ นะ เวลาไม่ได้ตามเป้าที่ประสงค์เราก็กลับมาแบบเครียดๆแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ นะ ให้เรานึกว่านี่คือบททดสอบชีวิตของเราทั้งหมดแหละ นะบททดสอบชีวิตของเรา เป็นสำคัญที่สุดว่าเราต้องสอนลูกสอนเมียสอนผัวของเราให้รู้ว่าชีวิตของเรานี่มีสองอย่างเท่านั้นมีทุกข์กับสุข มีทุกข์กับสุข และสุขทำยังไงล่ะขอบคุณอัลเลาะห์ตะอาลาให้เยอะ แล้วเวลาทุกข์ล่ะซอบัตอดทนแค่นั้น นี่คือทางแก้ ซอบาซอบาเอาไว้อดทนเขาไว้ อะไรจะเกิดขึ้น เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันนี่ภูมิใจเหลือเกินปลื้มเหลือเกิน สำหรับผู้ศรัทธา มุมินผู้ศรัทธา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเขาได้รับความดีทั้งขึ้นทั้งล่องเลยทีเดียว เวลาเขาสุขเขาขอบคุณอัลลอฮ์เขาก็ได้ดี เวลาเขาทุกข์เขาซอบัตเขาก็ได้ดี นะตกลงว่าไม่ว่าทุกข์หรือสุขเขาก็ได้ดีทั้งคู่ นะ อะไรก็จะทำลายชีวิตของเขาไม่ได้ และสุดท้ายแล้วอัลลอฮ์จะบอกว่าวะบัชชิริซอบิรีนจงอดทน แล้วเราจะได้พบกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา